ค่ะเด็กๆเด็กๆเปิดหน้าสามสิบเอ็ดนะคะมีเลขสามกับเลขหนึ่งค่ะจะเป็นภาพนี้นะคะเด็กๆค่ะเด็กๆเปิดมาแล้วมาอ่านคำสั่งพร้อมกันค่ะว่าเขาให้ทำอะไร เขียนคำตามรอยประและระบายสีภาพ ตรงนี้เขาบอกว่าวันพ่อ ตรงรอยประเขียนว่าอะไรนะคะเนี่ยเขียนคำว่าพ่อเราก็ใช้ดินสอ เขียนม้วนหัวลากลงมา วันพ่อนะคะ ตรงกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปี เด็กๆดูรูปภาพนะคะรูปภาพเด็กๆจะเห็นอะไรคะเห็นคุณพ่อแล้วก็ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายถืออะไรอยู่นะคะเด็กๆถือดอกไม้ ดูนะคะดูส่วนนี้นะคะคุณพ่อนั่งตรงไหนเอ่ยคุณพ่อนั่งที่โซฟาตรงนี้เป็นโซฟานะคะส่วนนี้จะเป็นหมอนข้างหลังคุณพ่อเอ๊นั่งอยู่ที่ไหนนี่เด็กๆนึกออกไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะนั่งอยู่ในห้องนั่นเองเพราะว่าตรงนี้จะเป็นผ้าม่านนะคะเด็กๆจะเป็นผ้าม่านของห้องอ้าวส่วนนี้จากข้างหลังจะเป็นผ้าม่านนิดนึงคุณพ่อนั่งบนโซฟาเดี๋ยวจะให้เด็กๆระบายสีนะคะเด็กๆระบายสีแยกด้วยนะตรงที่เป็นเส้นๆเนี่ยเป็นผ้าม่านให้ระบายสีอีกสีหนึ่งโซฟาก็อีกสีหนึ่งส่วน คุณพ่อก็ให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการนะคะแยกส่วนนะไม่ใช่ระบายสีเดียวหมดนะคะลูกอ้าว อ่ะให้เด็กๆระบายสีเลยค่ะครูตองจะขอเลือกสีเนื้อระบายคุณพ่อ กับลูกก่อนนะคะสีเนื้ออยู่ส่วนไหนคะเด็กๆส่วนผมหรือส่วนหน้าส่วนหน้าคุณพ่ออ้าวลงมือเลยค่ะครูตองจะขอระบายสีส่วนหน้าของคุณพ่อก่อนนะคะ เด็กๆค่อยๆระบายไปนะลูกนะ แขนก็เป็นเนื้อเราก็จะระบายส่วนแขนด้วยต้องเลือกสีเนื้อก่อน ตรงไหนอีกอ้าวฝั่งนี้ด้วยแขนคุณพ่อ ตรงขาคุณพ่อ อ้าวส่วนหน้าลูกก็เช่นกันนะคะครูตองก็เลือกสีเนื้อระบายให้ทั่วก่อน
เนี่ย
กระปโทษปิดไปเลย ปิดยัง
ระบายไหม
ปิดเลย
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวสปีดเอา
หูสปีดก็ต้องระบายก่อนทำไม สปีด สิระบายถึงไหน
เดี๋ยวก่อน